นี่นะ เอฟ ซี ถนนนี่งามจริงๆนะเหมือนต่างประเทศ
อือฮึ
เพราะมันตรงแล้วมันก็ขึ้นขึ้นลงลง
ใช่
โอ้โห สุดลูกหูลูกตา
อืม
แล้วอะไรนะดูเหมือนธงชาติเลยนะ
ฮะ อ่าบ้านไง
ตึกอะไรอ่ะ
อ่าน่าจะทำให้นกอยู่หรือเปล่า
อืม
อืมมีธงชาติ
ตึกธงชาติ
อืม นี่เราถึงแล้วประเทศไทย อืม เป็นไง
ประเทศไทยมันถึงตั้งนานแล้ว
เหรอ อ้าว
เราก็อยู่ประเทศไทย
ก็มีธงชาติอยู่ตรงนี้เนาะ
อือฮึ
นี่ลงสีหรือเปล่า
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองสองห้า
อ๋อ รับไอ้นี่ รับ
รับซื้อมันสำปะหลัง
พืชอะไรอ่า อ่าเห็นไหม โอ้ ลานมัน
อืม
ถึงว่าตุตุ
โอ้มันก็สวยอยู่เพราะว่ามันก็ต้นใหญ่สูง
อ๋อ ใช่ไหม
อืม
อืม ดูเลยเอาเลี้ยวไหมเนี่ย
บึงสามพราน
เข้าสู่ถนนหมายเลขสองสองห้า
ดูสิ ต้องบึงสามพันแล้วเนี่ย อ่า เข้า เออ มันทะลุเส้นเมน
นี่คือเส้นหลักแล้วใช่ไหม
ขึ้นมาเลย เส้นเมนแล้ว
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองสองห้าอีกหนึ่งร้อยสี่สิบแปด
วัดใหม่ถ้ำปู
ฮะโอ้โห
กิโลเมตร
อย่างงั้นเลยเหรอ
ป้าเราวิ่งผ่านมาไหมเส้นเนี้ยตอนที่เรามานะไม่ใช่
ฮะ ไม่มาแล้วคนละที่แล้ว
อ๋อคนละที่แล้วใช่ไหม
เออ คนละที่ อันนี้มันโอ้โห ดูที่เอาเองกันแล้วกันเนี่ย มันก็เป็นถนนที่แปลกที่สุด
เหรอ
เออ เดี๋ยวตอนนี้เราน่าจะมีปั๊มละ
อืม อืม
เออ บอกแล้วใส่เป็นเพิดมา
ไม่หรอ
อะเราค่อยทิ้งทีเดียว
อืม
ถึงปั๊มอ่ะ
ก็ไม่ใช่ บี เอ็ม เนาะ
เอ้า
เออ
ไม่จำเป็นต้องบิน บี เอ็ม ก็ได้นะ
จริงๆแอบแอบแบบนั้นก็ได้นะอืมแต่
เออ เรามีคอนฟอร์ตอ่ะ คอมฟอร์ตอ่ะ
ที่ไอ้นี่อ่ะพี่เจ้ยดูสิเออ
อ๋อ โอ้โห อ๋อ
ป้าเบนออกอันนี้ก่อน
อ่า
เอาก่อนเอาก่อน
เอาก่อนนะ
ดอก
เป็นไงเหลืองอาราม โอ้โห เอฟ ซี นะครับ โอ้โห เป็นไง เออ แม่ดอกสโนบานเช้าแถวนี้เป็นนักที่สถานที่ท่องเที่ยว เออ ดูเอาเองว่าธรรมชาติมากแค่ไหน ไม่อยากจะสื่อ
อืม
เออ เพราะเรา
เยอะมากเลยเนาะดอก
ไม่มีโอกาสได้มาแบบนี้ง่ายๆนะ จะบอกไว้เลยนะ
ใช่
เออ อาหารป่า
ถ้า ถ้าไม่อาหารตาใช่ค่ะวันนี้เราได้อาหารตาอาหารใจ
อ่าฮะ อืม
ครบหมดเลยอิ่มบุญ
ครบเลยนะอิ่ม อิ่มบุญหิวข้าว
สุดๆเลย อืม
หมดฤทธิ์ข้าวต้มนะ
อืมก็ไม่รู้อ่ะจะกินอะไร
ยัง
เดี๋ยวให้มัน
อ่ะ ให้มันค่ำก่อนเหรอ
ใช่ไม่ไม่ให้ให้ไอ้นี่หน่อยนึงประมาณ
ให้มันดึกก่อน หน่อย
เหมือนกับเป็นข้าวเย็นไปเลยป๋าเราเราพักรถแล้วก็กินกินกันก่อน
เป็นข้าวเย็นนะ อ๋อ นี่ดูสิ
เป็นก๋วยเตี๋ยวร้อนๆก็ได้น้ำเออ
ร้อนๆเลยเหรอ
อย่างเงี้ยดีกว่านะ
ถ้าไม่ร้อนเราจะมีแก๊สอุ่นนะ โอ้โหโอ้โห
ป๋าอะไรของฝากป๋า
ฮะ
โอ
อะไรล่ะ
้ ร้านของฝาก
เนี่ยนะ
เออ
มันยังมีอีกเยอะ
ยังมีอีกเยอะ
มีเยอะ
เอออันแถว
อืม
ไปเถอะ
เนี้ย แถวเนี้ยน่าจะเป็นมะขาม
มันยังมีอีกเยอะ
อ๋อ
บอกอ๋อ
อันนี้เพชรบูรณ์
โอเค
ใช่ไหม
อ่า ส่วนมากจะเป็นมะขาม
อ๋อ อืม
เออ
ไม่มีอะไรหรอกอยากด
อืม อูยากดู
เออ
โอ้โถ นึกว่า
เอาคน
แม่ค้าแม่ค้าแม่ค้ายิ้มเลยนึกว่างานนี้กูขายได้เยอะนะ วันนี้ขายดีหรือเปล่า
อ๋อ
โอ้ถามแค่นั้น
เขาเพิ่มถนนอีก
เพิ่มถนนเขาซ่อมมาสิ เห็นไหม อืม
เยอะแยะอันกินในรถเนี่ยไม่มีอะไรหรอก
อืมเยอะแยะ อืม กินไป เดี๋ยวก็ต้ม ต้มน้ำดีไหม มาม่าไหมอ่า
ต้องมาม่า โอ้มาม่ามันต้องจอดรถกินนะ
มี
เหรอ
สามห่อ
มาม่าก็มี
อ่า มีใช่ไหม
น้ำก็มี
ฮะ
น้ำก็มี
อ่า ต้ม ต้ม
เออ
มีกระป๋องไหมไอ้นั่นน่ะกระป๋องต้มน้ำอ่ะ
เออ
อ่า เดี๋ยวเราจะต้มกันในรถนี่นะระเบิดกันอยู่ในเนี่ย
โหถ้าอย่างงั้นก็
กินกัน
แวะคาเฟ
เหร่อ
เอาน้ำร้อนกินอะไรอย่างงี้ดีกว่า
เอาคาเฟ่
เออ
โอ้ ดูสิเนี่ย ถนนภูเขาขาดอะเห็นไหม
อืม อืมอืม
มันขาด โอ้โห
เยี่ยมเลยนะ
เยี่ยมเลยนะ
บรรยากาศสองฝั่ง
ที่ที่สี่กอน่าถนนน่าจะกว้างแบบนี้เนาะ
ใช่
อ๋อสะดวกสะดวกนะ
แต่ไม่ไม่มันมันได้ขนาดนั้นเพราะมันเป็นถนนชนบท
เนาะ เอาอันนี้ก็ชนบทไม่ใช่เหรอ เนี่ยมันจะกว้างไงมันจะวิ่งดี
อืมมะขามหวาน ทำไมเพชรบูรณ์ถึงเป็นเมืองมะขามหวานล่ะคะ
เนี่ยมะขามหวาน เอ้าเนี่ยเห็นไหมเราเอาขึ้นมาแล้วไหม
อืมเอาก็จับ
ฮะ
อืม
แล้ว
ใครจะไปจับ
ไม่ได้กลับบ้านเลย
มา
อืม
เราลองดูว่ามันหวานจริงหรือเปล่า
อืม
จะไปหาญาติที่นี่นะบึงสามพันนะ แวะด้วยมั้ย
อืม แวะก็แวะค่ะ
เนาะ
มีญาติวะ
ญาติเอ้า
ป๋ามีญาติ
ญาติมีไปทั่วเลย
เออโอเคโอเค
<laughs> ญาติมีไปทั่วเลย
ญาติก็ญาติอ๋อมะขามมันนี่เหรอ
มะขามก็บอกแล้ว
ป๋าถ้าถ้าฤดูนี้ว่าทำไงอะ
ฮะ
เขาเก็บยังไงอะมะขามยังไง
เขาไม่มะขามเลยนะ
ทำไมมันสุกเร็วจัง
ไม่รู้สิ มันมีทุกหน้าเลยนะมะขาม
เนาะ
โอ้โห ดู เอฟซี
อืม
ไม่ต้องถามนะ สุดลูกหูลูกตา
อืม
ไก่แท้เป็นร้อยกว่ากิโล
อืม
เออ ก็ดูเอาเองแล้วกัน
ไปทำถนนตรงงามแท้เนาะ
ตรงก็ดีแล้ว ดีกว่าโค้งไปโค้งมานะ
อืม
ใช่ไหม มันพาตัดเข้ามาจนได้เนาะ
อืม
ลัดเลาะมาจนตัดมา
ทางนู้นนะ
อืม
โอ้เขาไอ้นี่ขุดหินทั้งลูกเลยนะ
ขุดหินทั้งลูกเลยเหรอ
ลง มูหิน
อ๋อขุดเขาทั้งลูก
อ๋อ ทำไมอ่ะ
อ่า
เขาเขาทำอะไรหินเขาเหรอ
เขาอยู่ตรงไหนนี่พินาศที่นั่นนะมนุษย์ไปเนี่ยพินาศหมดอ่ะเขาใหญ่ๆเนี่ยเจาะไม่เหลือยิ่งกระปวกอีก
เหรอ อืม
กินเกลี้ยงทั้งเขาเลยแถวสระบุรีพระพุทธบาทอ่ะกินทั้งลูกเลยล่ะ
อืม
ลาบเลยล่ะ
เขาเขาหาอะไรอะคะ
หาอะไรเราเอาหินมันมาเดี๋ยวมาบดเป็นเม็ดๆแล้วก็มาทำทางเลยไง
อ๋อ
เขาจะหาอะไรล่ะ
อืม
เออ
อืม
เขาไม่ได้หาเพชรหาพลอยหรอกนะ
อืม
เออเอาหินนี่เราไปบด ให้มันเป็นเม็ดเล็ก
อืม
ๆอืม อืมอืมเป็นไง ไม่ต้องเสิร์ฟ
กฐินปะ
อืมเนี่ย
วัดตะกรุดหิน
วัดตะกรุดหิน
อืม
เห็นไหม แล้วไอ้สะพานหินเราเห็นได้ยังอ่ะ
ไม่เห็น
อ้าว ไม่เห็นนี่หรอ
อืม ข้าวคนเหลืองแห้งเลย
ฮะ
พี่เจ้ยข้าวเหลืองแรง
เออ เหลืองแรงมากเลยแสบตาเลย
คือมันไอ้นี่แล้ว
มันพร้อมหรือยัง
ต้องเก็บเกี่ยวแล้ว
โอ้โห
อันนี้เพิ่ง
อันนี้บริษัทอะไรเรามาสมัครงานกันไหม
นาปัง บริษัทอะไร
ฮะ ระวัง
ไอ้นี่หรือเปล่า
มีรถบรรทุกเข้าออก
โรงงานอ้อยอ่ะ
ฮะ นะ
โรงงานน้ำตาลอ่ะ
เพชรบูรณ์โรงงานน้ำตาลเหรอ
นั่นไงตากข้าวเต็ม
ตากข้าวทงสีหรือเปล่า
อ๋อ ตาลซี
รับซื้อข้าวอ่ะ
อืม
อืม ไม่ work หรอก
ป้าเราเราวิ่งเส้นนี้ออกสมเด็จปะ
งาน ออกสมเด็จสิ
ใช่ไหม
อ่า
อ๋อ
เฉียวไม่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 ไปทางสมเด็จนะเราต้องตรงไปนะ เดี๋ยวค่อยว่าปักไปอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
อ่า อ่ะสำหรับไลน์นี้ก็เอ้ยคลิปนี้ลงแค่นี้ก่อนนะครับ